สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ นะครับ เรื่องการบวกลบเศษส่วนนะครับ ดูกันเลยนะครับคำสั่งครับ ให้แสดงวิธีหาคำตอบและตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ หรือจำนวนนับนะครับข้อที่หนึ่งครับ เศษห้าส่วนสิบเอ็ดบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ การบวกหรือการลบเศษส่วนนะครับหลักการที่สำคัญก็คือ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับอย่างเช่นข้อนี้ส่วนเป็นสิบเอ็ดกับสองนะครับเราก็นำตัวส่วน มาหาคอรนอนะครับ สิบเอ็ดกับสองหารไม่ได้นะครับก็จับคูณกันเลยนะครับก็ได้คอรนอคือยี่สิบสองครับ จากเศษห้าส่วนสิบเอ็ดครับหาตัวมาคูณครับสิบเอ็ดต้องคูณด้วยสองครับ ดังนั้นห้าก็ต้องคูณด้วยสองครับ เศษหนึ่งส่วนสองครับส่วนจะกลายเป็นยี่สิบสองได้ก็ต้องคูณด้วยสิบเอ็ดครับ แต่ต้องคูณด้วยสิบเอ็ดทั้งเศษและส่วนครับผลคูณที่ได้ออกมาเป็น สิบส่วนยี่สิบสองนะครับอันนี้เป็นสิบส่วนยี่สิบสองครับ นี่ผลคูณที่ได้ออกมาเป็นสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองครับ จะเห็นว่ามาถึงขั้นนี้ตัวส่วนเป็นยี่สิบสองเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้ครับสิบบวกกับสิบเอ็ดครับ ได้ออกมาเป็นยี่สิบเอ็ดครับตัวส่วนก็คือยี่สิบสองนะครับก่อนจะตอบนะครับนิดนึงนักเรียนต้องพิจารณาว่า มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็ตอบครับซึ่งข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับเราก็ตอบเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ข้อที่สองเป็นการลบนะครับเศษเก้าส่วนห้า นะครับลบด้วยเศษห้าส่วนเก้าครับ ตัวส่วนไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นก็นำห้ากับเก้าไปหาคอรนอครับ ห้ากับเก้าก็ถ้าเราตั้งหารนะครับ หารไม่ได้ก็จับคูณครับคอรนอจึงออกมาเป็นสี่สิบห้าครับ จากเศษเก้าส่วนห้าลบด้วยเศษห้าส่วนเก้านะครับ เก้าส่วนห้านะครับส่วนเป็นห้าต้องนำเก้ามาคูณถึงจะได้สี่สิบห้านะครับด้านบนตัวเศษก็ต้องคูณด้วยเก้านะครับคูณด้วยเก้าทั้งเศษทั้งส่วนนะครับลบด้วยจากเศษเก้าส่วนห้านะครับ ส่วนเป็นเก้าต้องคูณด้วยห้าถึงจะได้สี่สิบห้านะครับ ดังนั้นก็ต้องคูณด้วยห้าทั้งเศษและส่วนนะครับ ผลคูณที่ได้ออกมาครับ ตัวนี้เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดครับ อันนี้ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าครับตัวส่วนแน่นอนต้องเท่ากันคือ สี่สิบห้าครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันก็นำตัวเศษลบกันครับแปดสิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบห้าครับ ถ้าลบได้ถูกต้องนักเรียนก็จะได้เป็น ห้าสิบหก นะครับส่วนก็คือสี่สิบห้า ห้าสิบหกส่วนสี่สิบห้าครับเป็นเศษเกินครับลักษณะชนิดนักเรียนต้องทำให้เป็นจำนวนคละครับก็ตั้งหารครับถ้าคิดในใจไม่ได้ นะครับแต่ครูว่าบางคนน่าจะคิดได้แล้วนะครับห้าสิบหกตั้งหารด้วยสี่สิบห้าครับ รับหนึ่งครับ ลบกันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งครับ ก็นำมาเขียนเป็นจำนวนคละครับจำนวนหนึ่งอ่าจะเป็นจำนวนนับด้านหน้านะครับ เศษสิบเอ็ดอ่าขออภัยลบไปแล้วนะครับ เศษก็เป็นสิบเอ็ดเมื่อกี้นี่นะครับ ส่วนก็สี่สิบห้าคงเดิมครับ ก็ตอบครับหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า โอเคนะครับ ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็เป็นการลบเช่นเดียวกันครับ เศษสิบสามส่วนเจ็ดนะครับ ลบด้วยเศษสามส่วนสี่ครับ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับนำตัวส่วนไปหาครนครับเจ็ดกับสี่ครับ ถ้านำไปตั้งหารก็หารไม่ได้แล้วนะครับ ก็จับคูณครับครนจึงเป็น ยี่สิบแปดครับ จากเศษสิบสามส่วนเจ็ดนะครับ ลบด้วยเศษสามส่วนสี่ เจ็ดต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอ ต้องคูณด้วยสี่ครับ ถึงจะได้ยี่สิบแปด นะครับ เท่ากับครนที่เราหาไว้นะครับ ดังนั้นตัวเศษด้านบนก็ต้องคูณด้วยสี่เช่นเดียวกันครับ ผลคูณที่ได้ออกมาก็นี่ครับ ห้าสิบสองนะครับสิบสามคูณสี่เป็นห้าสิบสองนะครับ ตัวส่วนก็ยี่สิบแปดครับ อีกจำนวนหนึ่งครับ เศษสามส่วนสี่ครับ ก็ต้องหาตัวมาคูณสี่ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอให้ได้ยี่สิบแปด สี่ก็ต้องคูณกับเจ็ดครับ ถึงจะได้ยี่สิบแปดนะครับ แต่เจ็ดต้องขึ้นไปคูณตัวเศษด้านบนด้วย คูณด้วยเจ็ดทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ จึงออกมาเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปดนะครับ เมื่อตัวส่วนเป็นยี่สิบแปดเท่ากันแล้ว นักเรียนก็สามารถนำตัวเศษมาลบกันได้นะครับ ห้าสิบสองลบด้วยยี่สิบเอ็ดครับ ถ้าลบได้ถูกต้องก็จะออกมาเป็นเศษ สามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปดนะครับ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนแบบนี้เป็นเศษเกินนะครับ นักเรียนก็ต้องทำเป็นจำนวนคละครับ เอา ตัวเศษตั้งนะครับ ลบโอ้โทษทีครับ หารด้วยตัวส่วนนะครับ รับหนึ่งครับ ยี่สิบแปดครับ ลบกันเหลือเศษ สามนะครับ หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไว้เป็นจำนวนนับด้านหน้านะครับ เศษสามที่ได้ก็ไว้เป็นตัวเศษด้านบนครับ ตัวส่วนก็ยี่สิบแปดคงเดิมนะครับ จึงตอบครับจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบแปดครับ ข้อแรกๆนี้จะง่ายนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ เศษเจ็ดส่วนหกครับ บวกด้วยเศษห้าส่วนแปด ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ส่วนเป็นหกกับส่วนเป็นแปดครับ ไปหาคอรนอของตัวส่วนครับหกกับแปดทางเรียนที่ในใจไม่ได้ก็ทดนะครับ หกกับแปดหารด้วยจำนวนใดได้หนอนะครับ หารด้วยสองครับ รับสามครับ รับสี่หารต่ออีกไม่ได้แล้วครับ จับคูณกันให้หมดครับ สองคูณสามคูณสี่ครับ ถ้าคูณได้ถูกต้องก็ยี่สิบสี่ครับคอรนอคือยี่สิบสี่ครับ นั่นหมายความว่าเราต้องทำส่วนของทั้งสองจำนวนนี้ให้เป็นยี่สิบสี่นั่นเองครับ เริ่มนะครับ จากเศษเจ็ดส่วนหกนะครับ บวกกับเศษห้าส่วนแปด เจ็ดส่วนหกนะครับ ก็ต้องหาตัวมาคูณให้ส่วนกลายเป็นยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นหกต้องคูณกับสี่ครับ ดังนั้น ตัวเศษด้านบนก็ต้องคูณสี่ด้วยนะครับจึงออกมาเป็นเศษ ยี่สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ ครับ อีกจำนวนหนึ่งครับเศษห้าส่วนแปด แปดต้องคูณด้วยสามถึงจะได้ยี่สิบสี่ครับ งั้นตัวเศษด้านบนก็ต้องคูณด้วยสามด้วยนะครับคูณด้วยสามทั้งเศษทั้งส่วนออกมาเป็นเศษ สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ครับ ตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่เท่ากันเราก็นำตัวเศษบวกกันได้แล้วครับยี่สิบแปดบวกสิบห้าครับ ถ้าบวกได้ถูกต้องก็จะออกมาเป็นเศษยี่สิบสามขออภัยครับเศษสี่สิบสาม ส่วนยี่สิบสี่ อ่าเป็นเศษเกินอีกแล้วนะครับนักเรียนก็ ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ สี่สิบสามตั้งหารด้วยยี่สิบสี่ครับ รับได้แค่หนึ่งครับ ยี่สิบสี่นะครับสิบสามลบไปสี่เหลือเก้าครับ ให้ไปหนึ่งเหลือสาม สามลบด้วยสองเหลือหนึ่งอ่าเศษสิบเก้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นจำนวนหนึ่งเศษสิบเก้า นะครับส่วนก็ยี่สิบสี่ครับ ก็ตอบครับหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ ต่อเลยนะครับ ข้อที่ห้าครับ เศษสิบห้าส่วนแปดนะครับบวกด้วยเศษสามส่วนสิบครับตัวส่วนคือแปดและสิบนะครับเราก็หาครณของแปดและสิบครับ เช่นเดิมครับถ้าคิดในใจไม่ได้ก็โทษครับแปดกับสิบ หารด้วยสองได้นะครับรับสี่รับห้าหารต่ออีกไม่ได้แล้วก็จับคูณกันครับ สองคูณสี่คูณห้าครับ นะครับคูณได้ถูกต้องก็คือ สี่สิบนั่นเองครับครณก็คือสี่สิบนั่นหมายความว่าเราต้องทำส่วนให้กลายเป็นสี่สิบทั้งสองจำนวนครับเริ่มนะครับ สิบห้าส่วนแปดนะครับบวกด้วยเศษสามส่วนสิบเศษสิบห้าส่วนแปดส่วนเป็นแปดก็ต้องคูณด้วยห้าถึงจะได้สี่สิบครับ ตัวเศษด้านบนก็ต้องคูณด้วยห้าจึงออกมาเป็นเศษเจ็ดสิบห้าส่วนสี่สิบนะครับ เศษสามส่วนสิบส่วนเป็นสิบก็ต้องคูณด้วยสี่ถึงจะได้สี่สิบครับ ตัวเศษด้านบนก็ต้องคูณด้วยสามครับสามคูณสี่ สิบสองครับส่วนก็สี่สิบครับ ตัวส่วนเป็นสี่สิบเท่ากันเราก็นำตัวเศษบวกกันได้แล้วนะครับ เจ็ดสิบห้าบวกสิบสองครับ ถ้าบวกบวกได้ถูกต้องนะครับก็จะเป็นเศษ แปดสิบเจ็ดส่วนสี่สิบ เป็นเศษเกินอีกแล้วนะครับก่อนตอบเราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับแปดสิบเจ็ดตั้งหารด้วยสี่สิบนะครับรับสอง ได้แปดสิบนะครับ ลบกันก็เหลือเศษ เจ็ดครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นจำนวนสองเศษเจ็ดส่วนสี่สิบนะครับ ก็ตอบครับสองเศษเจ็ดส่วนสี่สิบ โอเคนะครับข้อที่ห้า ต่อไปดูต่อครับข้อที่หกครับ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองลบด้วยเศษแปดส่วนเก้านะครับ เก้ากับสิบสองตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ นำไปหาครนครับเช่นเดิมครับถ้าหาร คิดในใจไม่ได้นักเรียนก็ตั้งหารนะครับ แต่ถ้าใครคิดในใจได้ก็จะดีมากครับ หารด้วยสามได้ครับสาม สี่ สิบสองครับสาม สาม เก้าสิ้นสุดการหารจับคูณกันครับ สามคูณสี่คูณสามครับสาม สี่ สิบสองคูณสามได้สามสิบหกครับครนคือสามสิบหก นั่นคือเราต้องทำตัวส่วนให้กลายเป็นสามสิบหกทั้งสองตัวครับก็โดยใส่อาศัยหลักการคูณครับ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองลบด้วยเศษแปดส่วนเก้าครับสิบเอ็ดส่วนสิบสองครับสิบสองต้องคูณด้วยสามถึงจะได้สามสิบหกครับ ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยสามครับคูณด้วยสามทั้งเศษทั้งส่วนออกมาเป็นเศษสามสิบสามส่วนสามสิบหกครับ เศษแปดส่วนเก้านะครับส่วนเป็นเก้าทำอย่างไรให้ได้สามสิบหกก็ต้องคูณด้วยสี่ครับเข้าสี่ สาม หก แต่ต้องคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วนจึงออกมาเป็นเศษ สามสิบสองส่วนสามสิบหกนะครับ ตัวเศษขออภัยครับตัวส่วนเป็นสามสิบหกเท่ากันแล้วนะครับเราก็นำตัวเศษลบกันได้สามสิบสามลบด้วยสามสิบสองครับก็เหลือเศษหนึ่งครับส่วนก็สามสิบหกเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ก็ตอบได้เลยครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบหกครับ ต่อนะครับข้อที่เจ็ดครับ เศษ ยี่สิบแปดส่วนสิบสามนะครับลบด้วยเศษหกส่วนห้า ตัวส่วนเป็นสิบสามกับห้าครนคือหกสิบห้านะครับหารไม่ได้ก็จับคูณกันครับ สิบสามกับห้าตั้งหารไม่ได้แล้วนะครับ หารได้จริงๆก็คือหารได้แค่หนึ่งแต่เราก็ไม่ต้องหารนะครับ นี่ครับสิบสามกับห้านะครับ มีแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับหารแล้วก็ได้เท่าเดิมครับได้สิบสามก็ได้ห้าแล้วก็จับคูณกันครับ จากเศษยี่สิบแปดส่วนสิบสามครับสิบสามต้องคูณด้วยห้าครับถึงจะได้หกสิบห้า แต่ต้องคูณด้วยห้าทั้งเศษและส่วนครับจึงออกมาเป็นเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบส่วนหกสิบห้าครับ อีกจำนวนหนึ่งครับ เศษหกส่วนห้า ห้าต้องคูณด้วยสิบสามครับถึงจะได้หกสิบห้า ใช่ไหมครับ ก็คูณด้วยสิบสามทั้งเศษและส่วนครับจึงออกมาเป็นเศษ เจ็ดสิบแปดส่วนหกสิบห้าครับตัวส่วนหกสิบห้าเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษลบกันได้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบลบด้วยเจ็ดสิบแปดครับ ถ้านักเรียนหาผลลบได้ถูกต้องก็จะได้เป็นหกสิบสองนะครับตัวส่วนก็หกสิบห้า ก่อนตอบนิดนึงครับนักเรียนก็ต้องสำรวจดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาสามารถ นำมาตัดทอนหรือมาหารได้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบครับซึ่งข้อนี้เป็นแล้วนะครับ ก็ตอบเศษหกสิบสองส่วนหกสิบห้า ต่อเลยนะครับข้อที่แปดครับ เศษขออภัยครับสิบลบด้วยเศษสิบส่วนสิบเอ็ดครับ เนื่องจากว่าสิบนั้นมีตัวส่วนนะครับคือส่วนหนึ่งนั่นเองครับแต่เราไม่นิยมเขียนเพราะว่าเขียนแล้วก็มีค่าเท่ากับสิบเหมือนเดิมแต่ข้อนี้ครูจะเขียนนะครับเพื่อให้เห็น ตัวส่วนชัดเจนยิ่งขึ้นแหละครับเราจะได้หาคอรนอของตัวส่วนได้นะครับ สิบนะครับก็คือเศษสิบส่วนหนึ่งนั่นเองตัวส่วนคือหนึ่งนะครับหาคอรนอครับของตัวส่วนคือหนึ่งกับสิบเอ็ดครับ ก็จับคูณกันเลยครับได้สิบเอ็ดนั่นเองครับ สิบลบด้วยสิบเศษสิบส่วนสิบเอ็ดนะครับสิบส่วนหนึ่งอ่ะสิบก็คือสิบส่วนหนึ่งนะครับนี่ครับ ลบด้วยสิบส่วนสิบเอ็ดครับตัวส่วนอ่าตัวนี้เป็นสิบเอ็ดแล้วเราก็ไม่ต้องคูณนะครับ คูณเฉพาะตัวด้านหน้าก็คือสิบส่วนหนึ่งแต่ต้องคูณด้วยสิบเอ็ด นะครับส่วนหนึ่งจะกลายเป็นสิบเอ็ดแต่ต้องคูณทั้งสิบเอ็ด คูณด้วยสิบเอ็ดทั้งเศษและส่วนครับจึงออกมาเป็นเศษ หนึ่งร้อยสิบส่วนสิบเอ็ดนะครับจากผลคูณตรงนี้นะครับ ตัวด้านหลังก็สิบส่วนสิบเอ็ดเท่าเดิมนะครับไม่ต้องคูณ ส่วนเป็นสิบเอ็ดเท่ากันแล้วครับก็นำตัวเศษลบกันได้ หนึ่งร้อยสิบนะครับลบด้วยสิบครับ ก็เหลือเศษหนึ่งร้อยตัวส่วนก็สิบเอ็ดครับ เป็นเศษเกิน นักเรียนก็ต้องทำเป็น จำนวนคละนะครับหนึ่งร้อยตั้ง หารด้วยสิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้าเป็นเก้าสิบเก้าครับลบกันเหลือเศษหนึ่งครับ ก็เลยตอบ นะครับ จำนวนเก้า เศษหนึ่งนะครับส่วนก็สิบเอ็ด นะครับ โอเคข้อที่แปดจบแล้วนะครับ เราต่อกันเลยนะครับเหลืออีกสี่ข้อนะครับ ข้อที่เก้าครับ เศษเก้าส่วนยี่สิบนะครับบวกกับ เศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบ ตัวส่วนคือยี่สิบกับสามสิบอ่าไม่เท่ากัน หาคอรนอของตัวส่วนครับยี่สิบกับสามสิบครับคอรนอที่ได้คือหกสิบ นะครับถ้านักเรียนคิดในใจไม่ได้ก็ทดนะครับอันนี้น่าจะง่ายนะครับ ยี่สิบกับสามสิบหารด้วยจำนวนได้ใช้สิบเลยนะครับ รับสองรับสามจับคูณกันครับ ก็คือหกสิบนั่นเองครับคอรนอคือหกสิบนะครับ จากเศษเก้าส่วนยี่สิบนะครับบวกกับเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบครับ ส่วนเป็นยี่สิบก็ต้องคูณด้วยสามครับถึงจะได้หกสิบนะครับ แต่ต้องคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนครับจึงออกมาเป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบครับ อีกจำนวนหนึ่งครับเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบตัวส่วนเป็นสามสิบก็ต้องคูณด้วยสองครับถึงจะได้หกสิบ แต่ต้องคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนครับจึงออกมาเป็นเศษสามสิบสี่ส่วนหกสิบครับ ตัวส่วนเป็นหกสิบเท่ากันแล้วครับก็บวกตัวเศษครับ ยี่สิบเจ็ดบวกกับสามสิบสี่ครับถ้าบวกได้ถูกต้องนะครับ ก็จะได้หกสิบเอ็ดตัวส่วนก็หกสิบครับ เป็นเศษเกินครับอันนี้ง่ายทำเป็นจำนวนค่าคิดในใจได้เลยครับรับหนึ่งครับเศษก็หนึ่งครับส่วน หกสิบจึงตอบจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกสิบครับ โอเคนะครับ ข้อที่ เก้า ผ่านนะครับ ต่อไปข้อที่ สิบ ครับ สี่สิบเก้า ส่วน สิบ บวกด้วย เจ็ด นะครับ เนื่องจากว่า เจ็ด ตัวส่วนของมันก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะครับ นี่ครับ หาครนครับ สิบ กับ หนึ่ง คล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับ ครนก็คือ สิบ นั่นเองครับ เศษ สี่สิบเก้า ส่วน สิบ อันนี้เป็นอยู่แล้วนะครับ ส่วนเป็น สิบ อยู่แล้วก็ไม่ต้องคูณนะครับ ตั้งไว้รอเลยนะครับ ตัว เจ็ด ส่วนมันคือ หนึ่ง นะครับ ก็ต้องหาตัวมาคูณครับ หนึ่ง คูณด้วย สิบ ครับ แต่ต้องคูณด้วย สิบ ทั้งเศษและส่วนจึงออกมาเป็นเศษ เจ็ดสิบ ส่วน สิบ นั่นเองครับ ส่วนเป็น สิบ เท่ากัน แล้วก็นำตัวเศษบวกกันครับ สี่สิบเก้า บวกกับ เจ็ดสิบ ครับ ถ้าบวกได้ถูกต้องครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ส่วนก็ สิบ ครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วน สิบ เป็นเศษเกินครับ นักเรียนก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก่อนจะตอบ หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ หารด้วย สิบ ครับ อันนี้ก็รับ หนึ่ง ครับ ลบกันเหลือ สิบ อ่า ดึง หนึ่ง ลงมา ขออภัยครับ ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง เก้า ลงมานะครับ ก็รับอีก หนึ่ง ครับ คูณกันได้ สิบ เหลือเศษ เก้า นะครับ จึงต่อเป็นจำนวน สิบเอ็ด เศษ เก้า ส่วน สิบ นะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ครูขออนุญาตใช้เป็นวิธีแบบที่เป็นพื้นฐานก่อนก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ถ้านักเรียนเรียนหัวข้อต่อไปแล้ว จะสามารถใช้วิธีลัดวิธีอื่นได้นะครับ ก็คือใช้ความหมายของเรื่องจำนวนคละเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ ข้อนี้ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด ครับ เศษ ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ครับ บวกกับเศษ แปด ส่วน สิบห้า ครับ ตัวส่วนคือ ยี่สิบสี่ กับ สิบห้า ครับ นำไปหาครนครับ ยี่สิบสี่ กับ สิบห้า ครับ ถ้าครนเราหาได้ถูกต้องจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ลองดูคร่าวๆนะครับ หารด้วย สาม ได้ครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ ครับ สาม ห้า สิบห้า แปด กับ ห้า หารต่อได้อีกหรือไม่ ไม่ได้แล้วนะครับ ก็จับคูณกันให้หมดครับ นะครับ แปดคูณห้า สี่สิบ ครับ สี่สิบ คูณสาม ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค ต่อไปดูต่อเลยครับ เศษ ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ครับ ส่วนเป็น ยี่สิบสี่ ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ต้องคูณด้วย ห้า ครับ แต่ต้องคูณด้วย ห้า ทั้งเศษและส่วนครับ อ่า ยี่สิบห้า คูณ ห้า นะครับ ตัวเศษก็เลยออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวส่วนก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ต่อไปเศษ แปด ส่วน สิบห้า ครับ ตัวส่วนเป็น สิบห้า สิบห้า ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอ ต้องคูณด้วย แปด ครับ ถึงจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ต้องคูณด้วย แปด ทั้งเศษและส่วนนะครับ ตัวเศษด้านบน แปด คูณ แปด ก็ได้ หกสิบสี่ ครับ จึงออกมาเป็นเศษ หกสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว แล้วก็นำตัวเศษบวกกันได้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก หกสิบสี่ ครับ ถ้าบวกได้ถูกต้องก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะทำเป็นจำนวนคละตรงนี้ ให้ตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อนนะครับ ซึ่งถ้า เรามองดูให้ดีๆนะครับ จะเห็นว่าใช้แม่สามตัดทอนได้นะครับ สามไปหารสิบสองก็สี่นะครับ ศูนย์อีกตัวก็สี่สิบนะครับ ตัดทอนนะครับ สามไปตัดทอน หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้สี่สิบนะครับ สามก็ต้องไปตัดทอนด้านบนด้วยนะครับ สาม หก สิบแปด สาม สาม เก้า ก็จึงออกมาเป็นเศษ หกสิบสาม ส่วน สี่สิบ นะครับ ทีนี้เมื่อตัดทอนแล้วมันก็ยังเป็นเศษเกินอยู่นะครับ เราก็ต้องทำต่อให้เป็นจำนวนคละ นะครับ รับหนึ่งครับ สี่สิบ สาม สองนะจึงออกมาเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ เศษ ยี่สิบสาม ส่วน สี่สิบ นะครับ ก็ตอบครับ หนึ่ง เศษ ยี่สิบสาม ส่วน สี่สิบ โอเคนะครับ ข้อ สิบเอ็ด ต่อไปข้อ สิบสอง ข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการบวกลบเศษส่วนนะครับ เศษ สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบห้า นะครับ ลบด้วยเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า นะครับ ตัวส่วนเป็น ยี่สิบห้า กับ สิบห้า ไม่เท่ากันครับ ก็หาคอรนอครับ ยี่สิบห้า กับ สิบห้า หาคอรนอครับ ถ้าหาได้ถูกต้องนะครับ ก็จะได้ เจ็ดสิบห้า นะครับอลองทดดูนะครับ หารด้วย ห้า ได้แน่นอนครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สาม สิบห้า หารต่อไม่ได้อีกแล้วก็จับคูณกันให้หมดครับ ถ้าคูณได้ถูกต้องก็แน่นอนครับ เจ็ดสิบห้า หาตัวมาคูณครับ จากเศษ สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า ต้องคูณด้วย สาม ครับ ถึงจะได้ เจ็ดสิบห้า แต่ต้องคูณด้วย สาม ทั้งเศษและส่วนนะครับ จึงออกมาเป็น เศษ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่วน เจ็ดสิบห้า นะครับ อีกจำนวนหนึ่งครับ เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า ตัวส่วนเป็น สิบห้า นะครับ ห้า ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอ ต้องคูณด้วย ห้า ครับ ถึงจะได้ เจ็ดสิบห้า แต่ต้องคูณด้วย ห้า ทั้งเศษและส่วนครับ เมื่อคูณออกมานะครับ ก็จะออกมาเป็นเศษ ห้าสิบห้า ส่วน เจ็ดสิบห้า ครับ ตัวส่วนเป็น เจ็ดสิบห้า เท่ากันนะครับ เราก็นำตัวเศษก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กับ ห้าสิบห้า ลบกันได้นะครับ ซึ่งถ้าลบได้ถูกต้องก็จะออกมาเป็นเศษ ห้าสิบหก ส่วน เจ็ดสิบห้า นะก่อนจะตอบนิดนึงนะครับ นักเรียนต้องดูว่าสามารถตัดทอนได้หรือไม่นะครับ ถ้าตัดทอนไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ตอบครับ ซึ่งข้อนี้เป็นแล้วนะครับ ก็เลยตอบเศษ ห้าสิบหก ส่วน เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ ครับ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนนะครับ จริงๆป ห้า พวกเราก็เรียนมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ